ทำนายความฝัน ฝันว่ากินยา แปลว่าอะไร ฝันว่ากินยา แปลว่า ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน จะมีคนอิจฉาริษยา ให้ระวังถูกคุณไสยมนต์ดำ ท่านกำลังจะเจอกับคนที่ ขี้อิจฉาขนาดหนัก เป็นคนที่ มีจิตใจเหมือนปีศาจ มีคู่แข่งในสายงาน อันนี้เป็นรูปร้านสักกับร้านสักไม่ถูกกัน ร้านสักกับร้านสักเนี่ยไม่ถูกกัน คือ เอ่อฝันว่ากินยาเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับความอิจฉาริษยา ทีนี้เรามาดูไพ่ออราเคิลเพิ่มนะคะ คุณเป็นคนสนใจทางด้านการดูดวงค่ะ ชอบดูดวง หรืออาจจะเป็นหมอดู จะมีคนมา ให้ความรัก มีคนมารัก มีคนมาชอบ เป็นช่วงดวงตกนะ ควรจะไปทำบุญต่อ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ เนี่ย อุบัติเหตุ ท่านน่ะดวงตก ดวงถึงฆาต ต้องระวังเกี่ยวกับขับรถเร็ว อุบัติเหตุ มีคนทำของ มีคนคิดร้าย มีคนทำของ ต้องระมัดระวังให้มาก จะมีปัญหากับคนรัก เลขนำโชคนะคะ เอ่อ มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยหรือตายอ่ะ มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย มีเกณฑ์ตาย เอ่อ เลขนำโชคอ่ะ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาค่ะ